สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมากับ Midnight Racing Tokyo เช่นเคย หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปเกือบสัปดาห์นะครับ เพราะว่าผมมัวแต่ไปซุ่มทำคันอื่นอยู่นะครับ ก็ในคลิปนี้เรามาพบกับ DC five นะครับ ซึ่งก็คือคันนี้เลย นะฮะ ก็ทรงที่ผมแต่งก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบบเดียวกับที่ผมโพสต์ไว้ในหน้าช่องผมนะฮะ ก็แต่ง clean ๆไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็นี่นะให้ดูรอบคันก่อน ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนเรื่องความแรงค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูในร้านก่อนว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ โอเค เราก็ถึงหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับผม มา ก็อย่างแรกเลยเป็นเรื่องของโช้คผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับผม กดหยุดคลิปแล้วทำตามได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น steering นะครับ เรื่องของการเลี้ยวนั่นเอง ผมก็ตั้ง aggressive ไว้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน radial ผมตั้งไว้ สิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ต้องไปพิมพ์จุดศูนย์จุดหนึ่งอะไรหรอก พิมพ์แค่เลข สิบเจ็ด แล้วกด enter ไป มันก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นเครื่องยนต์ก็เป็น stage สามทั้งข้างบนข้างล่างเลย ต่อมาก็เป็นยาง ยางผมใช้เป็นใช้เป็นยาง slick นะครับ ก็คือ semi slick นะก็คือยางตัวนี้ เพื่อให้มันเหนียวที่สุดนะครับผม ต่อมาก็เป็นเบรก อุ้ย เอาผมยังไม่ได้ทำเบรกแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลยหลังจากทำคันนี้เสร็จไป อ่ะ เอาง่ายๆ เบรกก็คือ stage สามนะครับ ส่วน bias ข้างล่างก็เลขอะไรก็ได้นะครับ ขอให้แค่มันอยู่ในโหมด ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบประมาณนี้นะครับ เอาแบบไม่เกินนี้จะดีที่สุดก็แล้วแต่คุณจะตั้งเลย อ่ะ ต่อมาเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบใช้เป็นเทอร์โบคู่ หรือว่า sequential ก็คืออันที่สองนะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะฮะก็ stage สามเรียบร้อย แรงม้าก็บวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะรถมันไม่ค่อยแรงนะครับ มันได้แค่นี้แหละ ต่อมาก็เป็นไล่เบานะฮะ ก็ stage สามเช่นเคย ก็คือทำให้มันเต็มหน้าที่จะเต็มได้นะครับ ส่วน offset ล้อผมก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทั้งหน้าหลังเลยนะใครที่แต่งแนวแบบผมก็เอาไปใช้ได้นะครับ เป็น offset ล้อแบบพอดีพอดีกับซุ้มไม่ไม่ล้นไม่ลึกเกินไป อี ซี ยู stage สามเหมือนเดิมนะครับระบบอากาศนะครับก็ สาม กับ สามหัวฉีดสามแน่นอนนะฮะต่อมาก็เป็นโหลดเตี้ยนะครับโหลดเตี้ยผมก็จะตั้งไว้ ศูนย์จุดสอง นะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับแต่ camber ล้อหน้าผมจะเป็นลบสองนะครับล้อหลังเป็นลบหนึ่งส่วนเรื่องของเกียร์อ่ะเดี๋ยวผมขยับให้จะได้เห็นครบๆนะครับเกียร์ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผมอันบนสุดคือ Final Drive นะครับไอ้เลข สามจุดเจ็ดแปด เนี่ยก็หยุดคลิปแล้วทำตามได้นะครับซึ่งแรงปลายผมก็ทำเผื่อไว้ให้มันเป็น สามร้อยสามสิบห้า จริงๆผมไปลองมามันก็เกือบถึงอยู่นะครับแต่ด้วยความที่รถมันได้แค่นี้ก็อย่าไปเอาอะไรกับมันมากเลย อย่างน้อยมันขึ้น สามร้อย ได้ก็บุญตานะครับผมก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครมันเบิ้ลเครื่องอีกแล้ววะเฮ้ย อะไรเนี่ยหน้าร้านเนี่ย <laughs> ไปช่างมันครับเดี๋ยวไปดูความแรงกันดีกว่านะฮะไปไปเจอกันบนสะพานเลยโอเคครับเราก็อยู่บนสะพานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เหมือนเดิมเลยผมจะเบิ้ลตัดออกตัวนะครับก็คือกระโดดออกโอเคไป แต่รถมันมีข้อเสียนะเนี่ยสังเกตดูมันจะกินซ้ายครับอันนี้ผมไม่ได้กดเลี้ยวนะมันเลี้ยวเอง ต้องเลี้ยงขวาไว้ เพื่อให้มันไม่ไหลเข้าซ้ายนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น top speed ของมันนะครับก็อยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบกว่านะครับ แต่ถ้าลงเนินยาวน่าจะสามร้อยสามสิบได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเนินลึกกันว่ามันจะถึงไหมนะครับ สามร้อยสามสิบห้าเรียบร้อยตันนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับที่ผมได้ตั้งแรงปลายเผื่อไว้นะครับผม มันก็ได้เท่านี้นะครับ อย่าไปหวังอะไรมากกับเครื่องเทคนะครับผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เหยียดเครื่อง วี เทค นะ แต่มันได้แค่นี้จริงๆในเกมอะนะฮะ ขึ้นสามร้อยได้ก็โหดแล้วจริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ เออลืมบอกเลยไม่ใช่ลืมบอกสิคลิปที่แล้วบอกไปแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้ดูกันก็ Discord ของผมเปิดให้เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปเข้าได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าตรงคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะแปะ Discord ไว้ให้ก็ไปกดเข้ามากันได้นะครับเข้ามาก็สามารถปรึกษาหารือกันได้ครับหรือว่ามาคุยเล่นกันก็ได้นะครับผมแต่ว่าดิสจะเงียบๆนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งเปิดให้เข้าอย่างเป็นทางการนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรสงสัยตรงไหนก็ถามได้เช่นเคยนะครับผมก็ไปแล้วครับ see you again เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
No more gas in the red, can't even get it started. Nothing heard, nothing said, can't even speak about it. All my life on my head, don't wanna think about it. Feels like I'm going insane, yeah. It's a thief in the night to come and grab you. It can creep up inside you and consume you. A disease of the mind, it can control you.